ว้าว ปวดหัว ไมเกรนปวดหัวข้างเดียวพร้อมปวดกระบอกตาอีกต่างหากโอ้ยทั้งหัวทั้งตา หัวตาโอ้โห อ่านะคุณ ดี วาย เค เอาเอาหายปวดหัวหายปวดตาเนี่ยมา เอาลุงก็ ถอดผัวยายไปก่อน นะ เนี่ยเนี่ยปวดตาปวดตานะแค่นี้เองครับผมนะเนี่ยใช้ทำแค่นี้ หัว ก็ขมับเนี่ยครับ นิ้วนิ้วมือเนี่ยทำแบบนี้เนี่ย กดเข้าไปเนี่ย ขยำขยี้แบบมือลุงเนี่ยนะขยำขยี้แบบนี้นะออกแรงนิดนึง นะก็ทั้งหัวนี่นะครับ นวดเข้าไปเถอะนวดนวดกดกดบีบเข้าไปนะครับ ทำไปด้วยนะฮะพร้อมกับเสียงลุงโอเคไหมโอเคไหมอ้าวเริ่มต้นสูดหายใจเข้าไปปืดเกินร้อยห้าสิบเลยกลั้นนานๆแล้วก็ทำขยำขยี้เอาเองนะครับทั้งหัวทั้งตานะครับ เป็นไง เสียง original นะเนี่ย <laughs> แม่บทของเสียงนะครับ เบาหัวไหม อ่ากระบอกตาหายยัง คุณดีไวเค เชื่อว่าน่าจะเรียบร้อย ถ้าเรียบร้อยก็พิมพ์มาอีกทีนะจ๊ะนะจ๊ะ บอกให้ลุงทราบหน่อยนะครับโอเค หวังว่าคงจะสมปรารถนาแล้วจ้า จบข่าวเนาะโอเคครับ